โอเคครับผมสวัสดีทุกคนด้วยนะครับก็อยู่กับโปรแกรมวิเคราะห์บอลนะครับดูสกอร์
ดูสกอร์มาวิเคราะห์กันเถอะ บอลโต๊ะบอลเชียร์เรามีให้ครบ เดิมพันกันให้มั่นใจไม่ต้องกังวล มาท้าทายโชคดีชีวิตนี้แน่นอน
สำหรับวันนี้นะครับผมก็เป็นวันพุธที่ ยี่สิบ พฤศจิกายนนะครับเดี๋ยวผมจะพาทุกคนนะครับไปวิเคราะห์ในลีกเยอรมันนะครับเป็นคู่ของทูโทเนียนะครับพบกับซังเปาลีสองนะครับผมสำหรับโปรแกรมตัวนี้นะครับก็เป็นโปรแกรมที่เชื่อมกับ ChatGPT นะครับผมเป็นระบบ เอ ไอ นะครับเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับผมสำหรับทูโทเนียนะครับผมเจ้าบ้านนะครับห้านัดหลังสุดทำได้เจ็ดประตูนะครับอันดับสิบสี่นะครับคะแนนมีอยู่สิบเก้านะครับส่วนซังเปาลีสองนะครับผมมีอยู่หกคะแนนนะครับอันดับสิบสองนะครับคะแนนสิบเก้านะครับผมส่วนราคาต่อรองวันนี้นะครับเป็นทางของทีมทีมต่อนะครับในราคาเสมอควบครึ่งนะครับแล้วก็ราคาสูงต่ำอยู่ที่สองลูกครึ่งนะครับผมเดี๋ยวเรามาคำนวณกันเลย สำหรับผลการคำนวณคู่ทูโทเนียนะครับพบกับซังเปาลีสองนะครับก็มาเป็นที่เรียบร้อยนะครับจะมีโอกาสสกอร์นะครับผมอยู่ที่ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับโปรแกรมแนะนำให้ต่ำนะครับผมส่วนโอกาสชนะนะครับวันนี้นะครับก็เป็นไปทางของทีมเจ้าบ้านนะครับผมทูโทเนียมีอยู่ ห้าสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ นะครับส่วนทีมเยือนมีอยู่ ห้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ ระดับความมั่นใจของโปรแกรมนะครับสำหรับคู่นี้นะครับผมก็ให้ไปที่ แปดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับกับเปอร์เซ็นต์ที่ออกมาตรงหน้าจอนี้นะครับผมเป็นผลการคำนวณนะครับจาก ChatGPT นะครับผมร่วมกับโปรแกรมของเรานะครับผมก็ใส่ตามโปรแกรมไปได้เลยนะครับผมสำหรับคู่นี้นะครับผมไปที่ทีมเจ้าบ้านนะครับผมเป็นราคารองนะครับคืนนี้ทูโทเนียนะครับผมแล้วก็ไปที่ต่ำดีกว่านะครับผมสำหรับคืนนี้นะครับก็ตามโปรแกรมไปได้เลยนะใครที่สนใจนะครับอยากจะได้ ตัวสูตรตัวนี้นะครับผมดูสกอร์ เอ ไอ ChatGPT นะครับผมไปใช้งานก็ติดต่อรับได้ที่ ไลน์ แอด ดูสกอร์เลยนะครับ